Stay and I will leave you far away,
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือกสำหรับวันนี้พอพามานั่งใน setting ใหม่แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ ก็คือเมื่อผ่านมาไม่นานนี้เนาะมีการจัด meeting ขึ้นมาที่เรียกว่าเป็น half year meeting ของ Thailand Fragrance Lover ซึ่งพอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในกลุ่มนั้นด้วยนะเป็นเรียกเป็น community ก็แล้วกันเป็น ชุมชนคนรักน้ำหอมของคนไทยนะครับ ก็มีการพูดคุยพบปะเป็นระยะระยะก็เป็นกลุ่มใน Facebook นะครับคราวนี้ เมื่อไม่นานมานี้เนาะก็มีการจัด meeting ขึ้นมา เป็น half year meeting อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 3 4 แล้วแหละ คือจัดเขาจัดเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอก็เพิ่งจะ เรียกว่าเป็นสมาชิกใหม่ในกลุ่มนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสไปร่วม meeting แบบเนี้ยครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3 2 หรือ 3 เนี่ยแหละนะครับ หลายคนถามว่าไปแล้วได้อะไรขึ้นมา ลองดูภาพนี้นะครับ อันนี้คือเป็นภาพซึ่งเดี๋ยวพอจะใส่เข้ามาให้ดูก็เป็นภาพจาก meeting ปีก่อนๆรุ่นก่อนๆก็จะมีคนค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โดยคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเราไม่รู้จักมาก่อนเลย คือเป็นเพื่อนใหม่ทั้งหมด เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเจอกันในแพลตฟอร์มที่เป็น Facebook บ้างนะครับ เป็น แพลตฟอร์ม IG หรือใน YouTube ต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเข้ามาพูดคุยพบปะ แล้วก็ทักทายกัน เป็น หนึ่งในชุมนุมชุมชน เหมือนเป็นชมรมนะชมรมคนรักน้ำหอมอะไรอย่างนั้น ซึ่ง ต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะฮะ โดยแต่ละครั้งก็จะมีการธีมมีการจัดโดยกลุ่มแอดมินนะครับแอดมินของ Thailand Fragrance Lover ก็จะ มีหลายๆท่าน ช่วยกัน โดยก็มีการจัดธีมมีการคิดแนวขึ้นมาว่าคราวนี้เราอยากจะได้น้ำหอมกลิ่นประมาณไหน ที่จะเอามานะอย่างเช่น ครั้งแรกที่พอไปเนี่ยเป็นงานที่เขาจัดแล้วหาให้แต่ละคนเอาน้ำหอมที่ คิดว่าหายากที่สุด เอาไปแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆได้ดม คือแบ่งปันกันดมนะครับ โดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะทำความรู้จักกัน แล้วก็เผื่อว่า บางตัวที่เราอาจจะอยากดม แต่ว่าไม่มีโอกาสดม ไปในงานนี้อาจจะได้มีโอกาสดมก็ได้นะครับ โดยจะไม่มีการนัดหมายกันมาก่อน ก็ยังลุ้นกับเอ๊ะในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการหยิบน้ำหอมตัวที่มันซ้ำกันมาบ้างไหม ปรากฏว่าเชื่อไหมครับ ไม่มีเลย ไม่ได้มีการนัดแนะมาก่อนเนาะคิดดูว่าคนเป็น10 10คน แต่หยิบน้ำหอมมาคนละตัวไม่ซ้ำกันแม้แต่ตัวเดียว มีแบรนด์ที่ซ้ำกันบ้างก็เป็นปกติ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ Meeting ครั้งที่ผ่านมานี้นะครับเป็น meeting ที่เขาบอกว่าเอากลิ่นที่ชอบที่สุด ก่อนหน้านี้เป็นกลิ่นที่หายากที่สุดใช่ไหม รอบล่าสุดเป็นกลิ่นที่ชอบที่สุดมา เจอตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอขึ้นรูปมาให้ดูตัวนี้ ชื่อ Gucci Absolute Parfum นะครับ ตัวนี้เป็น Eau de Parfum แล้วก็ขนาด 90 ml คือจริงๆ ขวด Gucci ในรุ่นนี้เนี่ยเราเห็นมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอก็มีอยู่ตัว 2 ตัวนะครับ แต่เป็นกลิ่นของผู้ชาย คราวนี้เราก็ไม่ได้ใส่ใจเลย เพราะว่ามันก็คงจะเป็น flanker เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่มันก็ดีเนาะมันหอมเนาะแต่ว่าพอเรามีเยอะเยอะเยอะเข้า หลายๆขวดเข้ามีเป็น หลายๆสิบหลายๆร้อยขวดเราก็บอกว่ามันคงไม่ว้าวเราแล้วแหละ จนกระทั่งนะครับมี น้อง ในกลุ่ม จาก meeting ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ บอกว่าพี่พอเคยดมไหมตัวนี้ ซึ่งเราบอกไม่อ่ะก็ Absolute แต่ว่าพอเราดูจริงๆ เฮ้ย มันคือ Absolute Parfum คือพอคอยดมตัวที่เป็น Pour Homme นะของผู้ชาย ซึ่งมันก็เป็นแนวหนังแนวใช้ยากอะสำหรับอากาศร้อนๆแบบเมืองไทยช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้พอได้ดม Pour Femme แบบเฮ้ย น่ารักชอบมากเลย ซึ่ง น้องที่เอามานะครับ ก็บอกว่าพี่พอลองดมซิมันคล้ายกับอะไร มันมีโน้ตบางอย่างที่เราชอบมากๆ จะมีความ fruity นะครับ fruity จะไม่ใช่ fruity แบบหวานเลี่ยน หวานหยดย้อย จะเป็นหวานแบบหวานน่ารัก หวานสดใส ก็จะมาจากพวกแนวเบอร์รี่นะครับ นอกจากนั้นมันจะมีกลิ่นความเขียว ของ น่าจะเป็นไม้สนใบสนนะฮะ cypress พวกนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมี กลิ่นของ patchouli ซึ่งเป็นโน้ตที่พอชอบอยู่แล้วขึ้นมาด้วย ซึ่งมันลงตัวมากๆเลย แล้วเป็นกลิ่นที่พอดมปุ๊บ รักรักเลยแหละแบบเอออยากได้อะ แล้วมีคนถามน้องไตรน้องไตรถามมาว่า พี่พอนึกออกไหมมันคล้ายกับอะไร คลับคล้ายคลับคลาว่าคล้ายกับพวก Dior หรือ LV จะมีบางกลิ่นที่มันมีมาประมาณนี้ จนน้องไตรก็เฉลยมาบอกว่ามันคล้ายกับ Rouge Trafalgar ของ Christian Dior Privé Collection นะครับ ซึ่งไอตัว MCD หรือ Maison Christian Dior ไอตัว Privé Collection ของเขาเนี่ย ราคาหนักมากเนาะก็เป็นหมื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ โทน เรียกว่ามีโทนใกล้เคียงกัน ไม่ได้เหมือนนะครับไม่ได้บอกว่าเหมือน คือมันมีความใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีกุหลาบ มันมีกุหลาบ มันมีความ fruity ขึ้นมา ซึ่ง ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับ นอกจากโทนกลิ่นที่คล้ายกัน หรือเรียกว่าทำให้นึกถึงตัวใดแบบตัวนี้ทำให้ถึงตัวนั้น ตัวนั้นนึกถึงตัวนี้ นึกถึงตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอเอาดมปุ๊บ มันให้อารมณ์เดียวกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าตัวนี้ทนกว่า เป็นการเรียกว่าเป็นการป้ายยาแบบ damage รุนแรงมากคือเราไม่เคยสนใจแต่พอดมปุ๊บเฮ้ยมันใช่มันทำให้เรานึกถึงตัว Rouge Safalta จริงๆแล้วเคยจะซื้อนะครับ แต่ว่าพอไปลองที่ร้านแล้วเดินไปเดินมาอยู่สัก ครึ่งชั่วโมงปลิวหายไปเลย คือ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่อย่างวันนี้นะครับ เมื่อเช้าวันนี้พออัดเป็นวัน Easter Sunday นะครับ ก็ เมื่อเช้าเนี่ยฉีดตัว The Time ไป 30 กว่าสเปรย์เนาะแต่อยู่ได้สัก 3-4 ชั่วโมงไปแล้ว ไม่เหลือ แต่ว่าพอตัวนี้นะครับ นี่เลยฮะ ปึ๊บ อันนี้คือจากการถูกป้ายยา คือพอไปงานนี้มาเนี่ย เราเจอตัวที่ชอบ เจอกลิ่นที่ชอบ ซึ่งดีกว่าตัวที่เราเคยอยากได้กว่าความทุกอย่าง ซึ่งเราไม่เคยมองตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่พอได้ลองปุ๊บ เฮ้ยมันดี มันใช่ นี่แหละเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งใน by products เป็นผลซึ่งได้มาจากการไป meeting มา ก็ขอบคุณ จำไม่ได้ว่าพี่หรือเพื่อนคนไหนที่เอาตัวนี้มาให้ลองนะครับ ลองแล้วปรากฏว่าชอบมาก แล้วก็ไปที่ในกลุ่ม TFL Market หรือ Thailand Fragrance Lover Market ก็มี น้องคนหนึ่งซึ่ง ขายพอดีตัวนี้ โพสต์ขายก็เลยสอยมาเลยครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในผลพลอยได้ เป็นประโยชน์ที่ได้จากการไป meeting เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบน้ำหอมเหมือนกันหรือมีโอกาส อยู่ใน Thailand Fragrance Lover อยู่แล้ว หรือยังไม่ได้อยู่ ลองจอยเข้ามาดูนะครับ แล้วก็หรือถ้ามีโอกาสคราวหน้ามา meeting ก็ มาพบปะพูดคุย มาเจอกันได้ ไม่แน่เพื่อนๆอาจจะได้เจอน้ำหอมที่เป็นตัวที่เราไม่เคยมองมาก่อนมองข้ามไปก่อน แล้วปรากฏว่ามันเจอกลิ่นที่เราชอบ กลิ่นที่ใช่ ยังไงมันก็ใช่ครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้แล้วเพื่อนๆเคยใช้ตัวนี้ไหมฮะ ตัวนี้ Gucci Guilty Absolute Pour Femme ก็เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นตัวที่พอเคยมองข้ามนะครับ แล้วก็พอได้ลองปุ๊บรักมากจริงๆเลยตัวนี้ ก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ Paul's Selection ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe แชร์ต่างๆ ก็มาเป็น เรียกว่ามาช่วยให้กำลังใจ พอด้วยนะครับ แล้วก็เจอกับ Paul's Selection ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ